พี่น้อง ทักทายยามเช้าจ้า ยายดีกับมานาพี่น้องเอ้ย มาหาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา สิดำนาอีกก่อน โอ้ย พี่น้อง ข่อยละพ้อเห็ด เบิ่งมาเข้าป่าหน่อไม้ ข่อยละพ้อเห็ดแหมพี่น้อง เว้าเรื่องเห็ดอันนี้ เห็ดปวกไก่น้อยแหมพี่น้อง ข่อยคือสิอั่น สิเก็บมันจั่งใดน้อ หลายหลายพี่น้อง ข่อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งแหม จุ่มหนึ่ง อยู่ทางพุ้นก็จุ่มหนึ่ง อยู่นี่ทางนี้ก็จุ่มหนึ่งพี่น้อง อากลากอยู่แฮ่งเปิดแฮ่งพ้อ สิเก็บจั่งใด ข่อยคือบ่แม่นคนใจเย็นที่สิมาเก็บเห็ดจั่งซี้น้อพี่น้องเอ้ย คืนนี้เปิดเบิ่ง เปิดขึ้นมานี่มีหมดพี่น้อง มันลี้อยู่ในนี่ ในใบอันนี้ มันซ่างบ่แม่นเห็ดปวกใหญ่นี่เนาะพี่น้อง กลุ่มแบบนี้เนาะ โอ้ย ข่อยคือสิสะออน แต่ส่ำนี่ ข่อยสิเก็บจั่งใด หมู่เจ้าว่าบ่ เห็ดปวกไก่น้อยนี่ เป็นหยังมันคือบ่ขึ้นเห็ดปวกใหญ่เนาะ เห็ดปวกไก่น้อยจั่งซี้ โอ้ย ยุงก็หลายคักพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยนี่ เก็บยามใดล่ะสิแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เห็นตูมมันขึ้นพี่น้อง ตะเปาะตะแปะพุ้น คันเฮาเปิดนี่ขึ้นนี่ เห็นหมดเอาโลด มันขึ้นอยู่นำใต้อันใบไผ่แหมพี่น้อง ใบไผ่แห้งโลน หลายเด้อพี่น้อง ข่อยสิลองเก็บเบิ่ง มันสิได้จั่งใดพี่น้อง มันคือน้อยคักแท้ ลองเก็บไปหมกให้ยายกินเบิ่งกันนะ จับน้อยๆ ค่อยๆ กะย้านแต่มันหลุดพี่น้อง นั่นเห็นบ่ หลุดไวไวดอกหนึ่งนั่นเห็น กำลังพอกินพอหมกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยละออนซอนเบิ่งพุ้นนะ งามบ่หมู่เจ้าว่า ข่อยสิค่อยเก็บเอาดอก เก็บไปให้แม่ข่อยหมก พุ้นน่ะ นั่งอยู่จั่งซี้ก็แนมเห็นอีกหมู่หนึ่งเด้พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง นี่อีกหมู่หนึ่ง ข่อยบ่ทันได้เปิดเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ สับลาบอยู่ในนี่ คันเฮาเปิดออกก็สิเห็นหลาย อยู่นำหมู่นี่ โอ้ย เอาพี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนซั่นพี่น้อง ข่อยสิคุมเอาเก็บเห็ด เอาเห็ดน้อยก่อนนี่ พอได้ไปหมกให้ยายกิน มันก็งามอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าคันเฮาไปล้างมันก็สิบ่เกลี้ยงตับซะบ่หือ งามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกกำลังกำลังงาม แต่ข่อยว่ามันน้อยโพด สิเก็บจั่งใดหมู่เจ้าว่าบ่ เอาคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า